สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็น how to create dropdown เมนูนะคะ ก็ ไปดูกันเลยค่ะ dropdown เมนูคืออะไรนะคะ ก็ตัว เนี้ยค่ะ เมื่อเราเอาเมาส์ไปคลิกหรือว่าไปชี้ที่ตัวเมนูหลักเรานะคะ มันก็จะมี dropdown ที่เป็นเมนูย่อยลงมาให้เราเลือกนะคะ อันนี้เราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้เราเปิด Joomla ขึ้นมาในส่วนของผู้ดูแลระบบหรือส่วนของแอดมินนั่นเอง จากนั้นนะคะเราก็คลิกที่ตัวเมนูนะคะ แล้วก็เลือก all menu item ก็ได้ หรือว่าเราจะเลือกเมนูที่เราต้องการจะเพิ่ม dropdown ลงไปก็ได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้ main menu นะคะ ก็เป็นเมนูหลักสำหรับแบบบางคนหรือว่าบางเว็บไซต์ที่ใช้งาน Joomla จริงๆนะคะ มันก็จะมี นอกเหนือจากเมนูหลักเมนูหนึ่งเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเมนูอื่นๆก็ได้ เราก็สามารถเลือกได้ แต่อันนี้ไม่ขอเลือกเป็น all menu item แล้วกันนะคะ แล้วก็คลิกลงไปค่ะ เมื่อเราคลิกลงมาเรียบร้อยนะคะ มันก็จะแสดงเมนู item ทั้งหมดที่เรามีนะคะ ในส่วนของหน้านี้นะคะ อย่างเช่นอันนี้หน้าเว็บใหม่นะคะ ก็จะมี Home แล้วก็มีเมนูย่อยเป็น test กับทดสอบแล้วก็ xxx นี่นะคะ มันก็จะแสดงลงมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาสร้างในส่วนของตัวแท็กนะคะ แล้วก็มีย่อยลงมานะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ให้เราคลิกที่ new นะคะ อันนี้เดี๋ยวรอมันแป๊บนึงนะคะ เมื่อเราคลิกที่ new นะคะ มันก็จะมีส่วนต่างๆ ให้เราเขียนเหมือนตัว เมนูนะคะ ก็อันนี้ก็ใส่ชื่อนะคะ อันนี้เดี๋ยวไม่ใส่เป็น test แล้วกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว เมนู item type นะคะ ก็เลือกชนิดของมันนะคะ อันนี้เดี๋ยวใหม่จะไปทำห้อยในแท็กนะคะ อันนี้ใหม่ขอเลือกเป็น type เป็นแท็กด้วยละกันนะคะ แล้วก็เลือกเป็น list ละกันค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญ สำหรับการสร้างตัวเมนู dropdown หรือว่า ตัวเมนูย่อยนะคะ ก็คือส่วนมาทางด้านขวาของเรานะคะ ใน ส่วนของเมนูนะคะ อันนี้ที่มีดอกจันด้วยนะคะ ให้เราเลือกตัวเมนูที่เราต้องการจะให้ เมนู item อันนี้ค่ะไปแสดงเนี่ย อันนี้ไม่มีแค่เมนูเป็นเมนูหลักอันเดียวนะคะ ก็เลือกมัน แล้วก็ หากเราต้องการให้มันไปแสดงในเมนูไหน ชื่อเมนูไหนอะค่ะ เราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะ ไปแสดงที่แท็กนะคะ ก็ขอเลือกเป็นแท็กค่ะ จากนั้นนะคะก็มาดูในส่วนของ status มันด้วยนะคะ แล้วก็เลือกให้มันเป็น Public นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการ save หรือ Save and Close ก็ได้ แต่อันนี้ไม่ขอเป็น save ก่อนละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเป็น run ดูผลหน้าเว็บค่ะ เมื่อมันเซฟเรียบร้อยแล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนว่าเซฟเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มา run ดูผลหน้าเว็บกันค่ะ ก็ refresh มันสักหนึ่งครั้งนะคะ หากใครไม่ได้เปิดไว้นะคะ ก็สามารถเปิดหน้าเว็บได้นะคะ โดยคลิกตรงนี้นะคะ ที่เป็น preview อันนี้น่าจะมาไวกว่า งั้นเดี๋ยวไม่ปิดทางใหม่ ก็ ให้เราคลิก อันนี้ใหม่ไม่ได้ตั้งค่าว่าให้ชี้แล้วมันแสดงเลย เดี๋ยวก็ขอคลิกมาที่ตัวเมนูแท็กก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเราคลิกมาที่ตัวเมนูแท็กแล้ว มันก็จะแสดงตัว เมนู dropdown ขึ้นมานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะที่เราสร้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นเราสามารถ ไปตั้งค่าให้มันแสดงก่อนนะคะ โดยเข้าไปที่ตัว extension แล้วก็ โมดูลนะคะ แล้วก็เลือกตัว เมนูที่เราสร้างขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวใหม่ทำให้ดูนะคะ ขอโค้ดอันนี้ไปก่อน เมื่อใหม่โค้ดแล้วก็สำหรับคนที่ สร้างแล้ว แต่มันไม่ขึ้นนะคะ ก็ให้เรามาที่ตัว extension นะคะ แล้วก็เลือกโมดูลนะคะ เพราะว่าในส่วนของเมนูที่เราแสดงหรือว่าส่วนต่างๆ ที่เราแสดงบนหน้าเว็บอะค่ะ เราจะเรียกมันว่าโมดูล หากเราต้องการ ต้องการจะแสดงผลบนหน้าเว็บ เราต้องทำการเรียกใช้งานมันก่อนโดยผ่านตัวโมดูลเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกดูว่า โมดูลไหนที่เป็นเมนูที่เราต้องการให้มันมี dropdown นะคะ ของใหม่มันมีแค่เมนูอันเดียวนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่ตัวโมดูลเมนูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนเนี้ยค่ะว่า มันเป็น start level ที่1ไหมคะ แล้วก็ตัว end นะคะเป็น all ไหม ซึ่งของแบบบางคนเป็น1กับ1อย่างเงี้ย มันก็จะไม่แสดงตัวเมนูอะค่ะ อันนี้เราก็เลือกเป็น all นะคะ แล้วก็ตัวโชว์ sub menu item อันนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าบางคนมันไม่ขึ้นนะคะ เราก็เปิดให้มันโชว์ sub menu ก่อนนะคะ เมื่อเราเปิดเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการกด save and close หรือว่า save แล้วก็ไปรันผลดูก่อนก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวใหม่ขอ save and close แล้วกันนะคะ เพราะว่าแท็กของใหม่มันขึ้นแล้ว เมื่อเราทำการเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มา refresh ดูผลหน้าเว็บนะคะ ของใหม่นี้พอ refresh ไปปุ๊บผลมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไร เพราะว่า ของเดิมมันก็แสดงให้เราอยู่แล้ว พอเราตั้งค่ามันก็ต้องแสดงอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ ก็ จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ How to create dropdown menu นะคะ หรือว่าการสร้างเมนู dropdown หรือ เมนูย่อยบนเมนูหน้าเว็บเรานะคะขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ